ด้วยกำลังใจจากการโทรศัพท์คุยกับทรัมป์ล่าสุดในการเจรจาที่จะเกิดขึ้นที่ฮังการี ปูตินจึงเปิดฉากโจมตียูเครนด้วยกำลังที่หนักแน่นยิ่งขึ้นอีกครั้ง หากเป้าหมายของทรัมป์ในการโทรศัพท์ครั้งนี้คือการเสริมขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นของปูตินว่าเขาสามารถซื้อเวลาให้กับสงครามได้มากขึ้น ทรัมป์ก็ทำสำเร็จอีกครั้ง ปูตินกำลังรีไซเคิลกลยุทธ์การยื้อเวลาก่อนเจรจากับเซเลนสกี้ ยูเครนพลาดได้โทมาฮอว์ค ปูตินหวาดผวาหลอกทรัมป์เจรจา โดรน สามร้อยยี่สิบ ลำขีปนาวุธ สามสิบเจ็ด ลูกถล่มยูเครนตะวันออกสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับก่อนที่ทรัมป์กับเซเลนสกี้จะพบเจอกันตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งในห้องรูปไข่ในวันนี้นะครับซึ่งตามเวลาประเทศไทยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลาช่วงค่ำๆหน่อยซึ่งทรัมป์กับเซเลนสกี้จะพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธโทมาฮอว์คนี่แหละครับซึ่งมีความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นว่าอเมริกานะครับอาจอาจจะอนุมัติการใช้งานหรือว่าส่งโทมาฮอว์คไปให้ยูเครนเพื่อกดดันนะครับปูตินให้เข้าสู่โต๊ะเจรจาและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับภายหลังการพบเจอกันซึ่งจะมีการตกลงในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับดูเหมือนว่าทางฝั่งของปูติน ดูเหมือนก็มีความวิตกกังวลอย่างมากสถานการณ์ปัจจุบันนี่แหละครับเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าปูตินวิตกกังวลอย่างมากในเรื่องของการมาของโทมาฮอว์คลองนึกสภาพตามดูนะครับว่าการใช้โดรนในการโจมตีปัจจุบันนี่แหละครับแม้ว่าจะเป็นโดรนพิสัยไกลนะครับฟลามิงโก้นะครับหรือว่าเนปจูนในการโจมตีไปด้านลึกนะครับของรัสเซียโจมตีโรงกลั่นคลังน้ำมันด้วยปริมาณหัวรบถ้าเผื่อเป็นโดรนพิสัยไกลนี่แหละครับที่ไม่ใช่ฟลามิงโก้แล้วหัวรบมันไม่มีปริมาณนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมเพราะฉะนั้นความสามารถในการทำลายมันจึงมากลองเปลี่ยนสภาพกลายเป็นโทมาฮอว์คนะครับน้ำหนักหัวรบสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับและสมีทำการอาจจะเป็นพัน สองพันกิโลเมตรแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นที่ว่าอเมริกาจะจัดรุ่นไหนให้ความเสียหายมันจะมากมายเหลือเกินโดยเฉพาะโรงงานผลิตโดรนที่เยลาบูก้านะครับตาตาสถานแคว้นตาตาสถานนี่แหละครับ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดของสงครามเพราะว่าถ้าเผื่อไปทำลายโรงงานผลิตโดรนซาเอ็ดนี่แหละครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพของการโจมตีของรัสเซียลดลงได้อย่างมากเพราะว่าการโจมตีขนาดหนักส่วนใหญ่ปัจจุบันนั้นมันเกิดขึ้นจากโดรนซาเอ็ดจากโรงงานแห่งนี้นี่แหละครับที่มีปริมาณการโจมตีเหตุการณ์เมื่อวานก็มีการใช้โดรนโจมตีอย่างหนักเหมือนกันท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงเหตุการณ์โจมตีเมื่อวานเรามาพูดถึงเหตุการณ์สำคัญที่ดูเหมือนมันเกิดขึ้นตัดหน้าก่อนการที่ทรัมป์กับเซเลนสกี้จะไปพบเจอกันนั่นก็คือการมีโทรศัพท์สายด่วนนี่แหละครับของปูตินที่จู่ๆโทรเข้าหาทรัมป์นะครับในเรื่องของการเจรจาสถานการณ์มันกลับกลายเป็นว่าทรัมป์ถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องของขีปนาวุธโทมาฮอคในการที่จะส่งให้ยูเครนมันก็เลยทำให้ปูตินนี่แหละครับอยู่เฉยไม่ได้กลยุทธ์ทุกอย่างต้องถูกนำขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ทรัมป์นี่แหละครับถูกปูตินใช้งานนะครับที่จะทำให้ปูตินนั้นสามารถเอาชนะความต้องการของทรัมป์ได้นั่นก็คือการโทรศัพท์พูดคุยนะครับรวมถึงการพบเจอกันพูดคุยกันในเรื่องของการเจรจาสันติภาพ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าทุกครั้งที่ปูตินเพลี่ยงพล้ำเข้าตาจนหรือว่าทรัมป์แสดงความกดดันถือไพ่เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นการ sanction หรือว่าการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนนี่แหละครับมันจะตามมาด้วยการที่ปูตินจะนัดทรัมป์พูดคุยเจรจาสันติภาพทุกครั้งเหมือนเหตุการณ์สิงหาคมสิบห้าสิงหาคมที่เหตุการณ์ครั้งนั้นทรัมป์ขู่จะคว่ำบาตรอย่างหนักต่อปูตินมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ปูตินนะครับกับทรัมป์ได้พบเจอกันที่阿拉สกานะครับสิบห้าสิงหาคมเหตุการณ์ล่าสุดจากการที่แนวโน้มของทรัมป์จะอนุมัติการใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคนี่แหละครับหลังการเจอกันกับเซเลนสกี้ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ มันก็ตามมาด้วยเสียงโทรศัพท์ของปูตินเมื่อวานนี้ซึ่งทางฝั่งของรัสเซียเองก็มีการยืนยันแล้วนะครับว่าทรัมป์กับปูตินมีการพูดคุยทางโทรศัพท์กันจริงซึ่งการพูดคุยทางโทรศัพท์สิ่งที่ปูตินนำออกมาพูดคุยกับทรัมป์และอาจทำให้การตัดสินใจของทรัมป์ในวันนี้ไขว้เขวนั่นก็คือปูตินยืนยันจะพูดคุยเจรจาสันติภาพอีกครั้งหนึ่งและการเจรจาสันติภาพครั้งนี้มันจะไปเกิดขึ้นที่กลางยุโรปฮังการีเมืองหลวงบูดาเปสต์นะครับซึ่งมีวิกเตอร์อาบันวิกเตอร์เออร์บันคู่หูนะครับหัวเกรียนนะครับซึ่งถือได้ว่าเข้าข้างปูตินชัดเจนเข้าข้างรัสเซียชัดเจนและดูเหมือนเป็นฝ่ายค้านในสภายุโรปนี่แหละครับเป็นเจ้าภาพ ในเรื่องของการเดินทางนั้นคงเป็นเรื่องของปูตินเองเลยนะครับว่าจะจัดการยังไงจะมุดน้ำดำดินหรือว่าไปโผล่ที่ไหนสุดจะคาดเดาเพราะว่าหลายๆประเทศในพื้นที่แถบนั้นไม่อนุญาตให้เครื่องบินรัสเซียบินผ่านเพราะว่าไอ้เรื่องการ sanction เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของปูตินเขาเลยแหละครับที่จะเดินทางไปกรุงบูดาเปสต์ว่าจะไปแบบไหนอาจจะมุดดินไปนะครับไม่ต้องข้ามประเทศยุโรปต่างๆไป สถานการณ์ที่ทรัมป์ถูกปูตินนะครับใช้เรื่องของการเจรจาสันติภาพเบี่ยงเบนความสนใจในการที่จะพบเจอกับเซเลนสกี้อีกครั้งหนึ่งเลยครับเหตุการณ์มันอาจจะตามมาด้วยก่อนหน้านี้ทรัมป์นี่แหละครับระบุว่ามีโทมาฮอคจำนวนมากที่สามารถจะส่งให้ยูเครนซึ่งการคาดหมายการอาจจะมี ยี่สิบถึงห้าสิบ ลูกแต่ถ้าเผื่อ เหตุการณ์ในวันนี้นี่แหละครับที่มีการเจอกันที่ทรัมป์พูดคุยกับเซเลนที่ทรัมป์พูดคุยกับปูตินเมื่อวานนี้วันนี้นี่นะครับหวยมันอาจจะมาออกโดยที่ว่าหลังการพบเจอเซเลนสกี้นะครับอาจจะเป็นว่า อาวุธของอเมริกาโทมาฮอคมีไม่มากพอต้องสำรองไว้เผื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกลุ่มฮามาสอิสราเอลอิหร่านหรือว่าอาจจะต้องนำโทมาฮอคไปโจมตีเวเนซุเอลานี่แหละครับอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่เกิดขึ้นทันทีหลังการพูดคุยกับเซเลนสกี้ในวันนี้นั่นหมายความว่าการส่งมอบขีปนาวุธโทมาฮอคในเรื่องของการพบเจอกันในวันนี้มันอาจจะไขว้เขวเลยแหละครับอาจจะไม่ชัดเจนเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้มองเห็นนะครับว่าการพูดคุยกับปูตินเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพบเจอกับเซเลนสกี้เนี่ยแหละครับมันทำให้ทรัมป์ไขว้เขวอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นกลยุทธ์การยืดเวลานะครับเพื่อหยุดทรัมป์จากการขายขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้ให้กับยูเครนโดยเฉพาะโทมาฮอคแสดงให้เห็นนะครับว่าปูตินกำลังซื้อเวลากับทรัมป์อีกครั้งหนึ่งและทรัมป์นี่แหละครับกำลังมอบเวลาให้กับเขาแทนที่จะผลักดันอาวุธให้กับยูเครนทรัมป์กลับไล่ตามการประชุมสุดยอดที่ว่างเปล่าซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งตามมาจากการประชุมที่阿拉สก้ากลางเดือนสิงหาคมนี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์หลีกเลี่ยงได้ที่ได้ผลที่สุดและมันกำลังกามตับกลับมาอีกครั้งทรัมป์จะไม่ได้ส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครนใดๆเลยถ้าเผื่อการพูดคุยกับปูตินนี่แหละครับมันทำให้ปูตินนั้นถือไพ่เพิ่มขึ้นหลังจากที่ปูตินนี่แหละครับแสดงความวิตกกังวลอย่างหนักในเรื่องของการที่ทรัมป์จะส่งโทมาฮอคไปให้ยูเครนซึ่งทำให้สถานการณ์ที่เราเห็นปัจจุบันนี้เลยครับปูตินรู้วิธีว่าจะเล่นกับทรัมป์อย่างไรนะครับในการที่ทำให้เขานี่แหละครับยืดระยะเวลาและทรัมป์ตอนนี้ก็หลงกลปูตินอีกครั้งหนึ่งยูเครนอาจต้องการอาวุธไม่ใช่การประชุมเพิ่มเติมซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าสถานการณ์ต่อจากนี้ไปการประชุมกันค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก่อนหน้านี้มันก็มีหลายฝ่ายนะครับมองเห็นและก็มีการพูดคุยเสนอความคิดเห็นเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วทรัมป์ก็จะไม่อนุญาตส่งขีปนาวุธลั่นโทมาฮอคไปยังยูเครนอยู่ดีเพราะว่าโทมาฮอคนั้นถือว่าเป็นขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ที่ติดอาวุธนิวเคลียร์ได้เพราะฉะนั้นความต้องการของทรัมป์ก็คือใช้ในเรื่องของ อาวุธนี่เลยครับเป็นการข่มขู่ต่อรองเพื่อจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาซึ่งมันกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญของอเมริกานี่เลยครับที่ใช้งานอยู่เวเนซุเอลาปัจจุบันก็ถูกสถานการณ์แบบนี้นี่เลยครับข่มขู่เพราะฉะนั้นปูตินเซเลนสกี้ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันที่ทรัมป์จะใช้แนวทางการกดดันในการที่จะข่มขู่และตอนเหมือนดูเหมือนว่าตอนนี้ปูตินนี่แหละครับจะสามารถเอาชนะทรัมป์ได้อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการเจรจาพูดคุยเมื่อวานทำให้การส่งโทมาฮอว์กนี่แหละครับอาจจะต้องยืดออกไปสงครามมันก็ยืดออกไปอีก ท่านผู้ชมครับด้วยกำลังใจที่การพูดคุยกับทรัมป์เมื่อวานนี้เลยครับมันก็เลยทำให้ปูตินเปิดฉากการโจมตีเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบพร้อมกันเลยเมื่อวานนี้นะครับในขณะที่มีการพูดคุยเจรจาปูตินก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนอย่างหนักหน่วงอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานมีการโจมตีขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการใช้โดรนและขีปนาวุธเพราะว่ามีการใช้โดรนถึงสามร้อย กว่าลำนะครับสามร้อยยี่สิบลำขีปนาวุธสามสิบเจ็ดลูกในการโจมตีโครงสร้างพลังงานทางด้านตะวันออกโดยเฉพาะที่โพตาวาเนี่ยแหละครับมันทำให้โรงงานผลิตไฟฟ้าด้านตะวันออกของยูเครนตอนนี้มีปัญหาเลยแหละครับการโจมตีเมื่อวานมีการใช้โดรนสามร้อยยี่สิบลำและขีปนาวุธที่ใช้งานอีกสามสิบเจ็ดลูกท่านผู้ชมครับการใช้ขีปนาวุธเมื่อวานสามสิบเจ็ดลูกเนี่ยนะครับมีการใช้ขีปนาวุธอิสคันเดอร์ เอ็ม จำนวนมากเป็นประวัติการถึงยี่สิบหกลูกแต่สิ่งสำคัญเมื่อวานขีปนาวุธอิสคันเดอร์ เอ็ม ยี่สิบหกลูกนี่เลยครับมันทะลุเป้าหมายทุกจุดนั่นหมายความว่าด้านตะวันออกของอเมริกาด้านตะวันออกของยูเครนนี่แหละครับไม่มีระบบป้องกันภัยอากาศเพียงพอเมื่อวานที่มีการสกัดกั้นได้ปรากฏว่าเป็นการสกัดกั้น เค เอช ห้าสิบเก้า ที่ยิงอาจจะเป็นซูสามสิบสี่หรือว่าซูสามสิบห้ารวมถึงซูห้าสิบเจ็ดนี่แหละครับที่ยิงไปเจ็ดลูกนะครับสกัดกั้นได้เพียงห้าลูกจากทั้งหมดแสดงว่าเมื่อวานนะครับมีการใช้ขีปนาวุธทั้งหมดสามสิบเจ็ดลูกสกัดได้เพียงห้าลูกนั่นก็คือสามสิบสองลูกมันทะลุเป้าหมายมันก็เลยทำให้ระบบไฟฟ้าของยูเครนเมื่อวานนี้ทางด้านตะวันออกตอนนี้มันมีปัญหาอะไรแหละครับการจากการโจมตีเมื่อวานที่มีการโจมตีอย่างหนักทั้งโดรนและก็ขีปนาวุธนะครับมีการใช้ มิกสามสิบเอ็ดขึ้นบินในการปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธคินซานด้วยสถานการณ์เมื่อวานมองเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าขีปนาวุธอิสคันเดอร์ที่ยิงจากภาคพื้นดินและก็อิสคันเดอร์ที่ยิงจากทางอากาศโดยมิกสามสิบเอ็ดนี่แหละครับมันไปกระทบเป้าหมายทุกจุดนั่นหมายความว่าระบบป้องกันด้านตะวันออกขาดแคลนอย่างหนักและอาจจะเป็นถ้ามีก็อาจจะเป็น Patriot Pack สองนะครับซึ่งไม่มีขีดความสามารถที่จะไปสกัดกั้น อิสคันเดอร์ เอ็ม ซึ่งตรงนี้พัฒนาอย่างมากสามารถหลบหลีกเป้าหมายในระยะสุดท้ายก่อนที่จะโจมตีได้มันก็เลยทำให้แพทริออตนั้นไม่สามารถสกัดกั้นได้ในปัจจุบันแต่กลยุทธ์สำคัญที่มองเห็นเมื่อวานนั่นก็คือขณะที่ปูตินพูดคุยเจรจากับทรัมป์ในเรื่องของการเจรจาสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นที่ฮังการีนี่นะครับมันเกิดขึ้นพร้อมกับการโจมตีขนาดใหญ่ที่รัสเซียจะใช้วิธีการแบบนี้นี่นะครับทุกครั้งในการโจมตีซึ่งก็ดูเหมือนว่าการพบกันครั้งนี้ของเซเลนสกี้กับทรัมป์นี่เลยครับเราจะอาจจะมองเห็นพอคาดเดาได้เลยครับว่าโทมาฮอคนั้นอาจจะถูกเลื่อนการส่งให้ ยูเครนออกไปเพราะว่าปูตินทรัมป์ก็จะอ้างว่าปูตินการพูดคุยกับปูตินเมื่อวานมันจะมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้นนี่ก็คือกลยุทธ์ของปูตินที่ใช้ในการยืดเวลาและก็หลอกลวงทรัมป์อีกครั้งหนึ่งโดยใช้การเจรจาสันติภาพนี่แหละครับหลอกล่อทรัมป์นะครับยืดเวลาสงครามออกไป
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ